อย่างเงี้ย ทีนี้แบบนี้นะคะ ถ้าอาจารย์เพศหญิง เนี่ยคิดว่าน่าจะเคยเล่นเนาะเพศหญิงเนี่ยให้เป็นตัวแทนของเหรียญ1 บาท เคยเล่นใช่ไหมเคยเล่นใช่ไหม เพศชายให้เป็นตัวแทนของเหรียญ50 สตางค์ และเพศทางเลือก ให้เป็นรีบต้องวิ่งหาใครได้เสร็จแล้วให้จับกลุ่มกันแล้วนั่งลงเลยนะอย่างรวดเร็วพร้อมนะคะพร้อมนะคะ พร้อมนะคะ พร้อมนะคะ16 บาท
จะได้รู้ไงว่าเอาใครเป็นกระเทย มันเป็นอะไรมันเป็นอะไร ไม่ใช่5 บาท อันนี้อะไร5 บาท
นี่คือบางกลุ่มบอกว่าตะขาบนะคะ ช่วยแบบเคลื่อนไหวร่างกายแบบของสัตว์ชนิดนี้หน่อยสิคะ
มันเคลื่อนไหวยังไงมันเคลื่อนไหวยังไง
มันเคลื่อนไหวยังไง เดี๋ยวให้เฉลยมันคืออะไรลูก
กิ้งกือ
มันคือกิ้งกือ เราดูเขายิ่งใหญ่นะว่าเป็นตะขาบนะจริงๆแล้วเป็นกิ้งกือทั่วไป
อยู่ล่างนี้
นั่งลงก่อน เดี๋ยวค่อยประกอบขึ้นอีกให้รอบอีกรอบหนึ่งก่อนให้พร้อมๆกันเดี๋ยวมัน
แมงกะพรุนแมงกะพรุน
นั่งลงค่ะกลุ่มนี้ค่ะ
จระเข้ว่าไง
จระเข้ค่ะ โอเค กลุ่มนี้ค่ะ
นกยูงครับนกยูงเต้นใครเต้นมันเลย
นกยูง ประกอบ นั่งลงค่ะนั่งลงกลุ่มนี้ค่ะ
แล้ว
ได้ค่ะได้ อันนี้เรายาวมากๆเหมือนแบบว่าเป็นงานวัดเอากลุ่มนี้ค่ะ
กิ้งกือครับ
โอเคนั่งลงค่ะ คราวนี้ต้องมีสตินะคะ เพื่อนในกลุ่มต้องช่วย
นี่คือครับ อ้าว
อ้าวโยนค่ะโยน
ยอด
เร็วค่ะโยนค่ะโยนโยนโยน แลกค่ะแลกแลกแลกไม่ได้ค่ะแลกช้าไปค่ะแลกช้า
ขอเสียงปรบมือต้อนรับ นางงามรุ่นพี่มิสสโมสรของเราในปีที่แล้วนะ Leadership ปีที่ 10 แล้วก็ปีนี้เป็นปีที่ 11 เราก็จะจัดการประกวดกันอีกเหมือนเดิมโดย รุ่นพี่นางงามของเราก็ให้เกียรติมาเป็นกรรมการในค่ำคืนนี้ด้วย โดยนำทีมโดยผู้ใหญ่บ้าน Natty Studio ได้รับตำแหน่งชนะเลิศ แล้วก็รองชนะเลิศแบบผมนี้เป็นพี่นุ๊ก รองชนะเลิศอันดับ 3พี่ตุ๊ก แล้วก็มีรางวัลพิเศษ2คนก็คือพี่ชายขวัญใจช่างปูน แล้วก็พี่เอ็มวันนี้ ขวัญใจป่าช้า นะ
มีทั้งหมดกี่คนนี่พี่เมธ
มีทั้งหมด5คนเหมือนเดิมพี่แนทที่1ที่2ที่3แล้วก็ขวัญใจของพี่เอ็มกับพี่ชายด้วย
ผู้เข้าประกวดปีนี้มี5 คนเหรอ
ส่วนพี่ดานี่เป็นสับปะเลอส่งเข้าประกวดสับปะเลอวันที่เราไปทำความสะอาดวันนี้
อ๋อ เราไปทำความสะอาดวัดวันนี้
ใช่
สัปเหร่อเลยส่งเข้าประกวด
สับปะเลอส่งเข้าประกวด ทรงผมพี่ดาวนี่อาจจะดูเหมือนดาวขำดิน เราจะถามคุณว่า
ว่า
ถ้าคุณสิงคนอื่นได้
อ่าฮะ ถ้าน้องเขาสิงคนอื่นได้
คุณจะเลือกสิงใครในนางงามรุ่นพี่5คนนี้
อ่า
และคุณจะบังคับให้เขาทำอะไร
อ่าฮะค่ะ
ขอบคุณสำหรับคำถามค่ะ
อ่า
ถ้าเป็นไปได้
ไม่ต้องเป็นไปได้ละค่ะกูให้มึงเป็นแล้ว สิงได้เลย
ต้องสิ่งจริงๆเหรอคะ
ใช่ค่ะ
ไม่เลือกได้ไหมคะ
เหมือนป้านปิงปิงนะฮะ
ในฐานะที่คุณเป็นผู้เข้าประกวด คุณย่อมเห็นได้ว่าผู้เข้าประกวดทุกคนมีทั้งสวยและไม่สวย จนถึงไม่สวยที่สุด คุณคิดว่า สาวงามท่านใดไม่สวยที่สุด ห้ามบอกว่าไม่มีเลย เพราะคุณก็รู้อยู่แก่ใจ เราจะถือว่าคุณไม่มีความจริงใจ และท่านจะพูดให้คนนั้นไม่ต้องลงประกวดเวทีใดอีกเลย ได้อย่างไรโดยไม่ให้เจ็บช้ำน้ำใจ
นะครับทีนี้ คุณจะบอกว่าใครไม่สวยที่สุด โดยที่เขาจะไม่ไปประกวดเวทีไหนอีกเลยโดยเขาจะไม่เจ็บช้ำน้ำใจ
มองทำไม
<laughs>
ระหว่างสุนัขหรือหมากับกระบือหรือควาย ถ้าต้องปีนต้นไม้แข่งกัน น้องคิดว่าสัตว์ชนิดใดจะชนะ และน้องจะพาสัตว์ตัวที่แพ้กลับมาชนะได้อย่างไร ให้หนูแดงช่วย
ให้หนูแดงช่วยไหม <laughs> สุนัขหรือหมากระบือหรือควาย หมากับควายมีอยู่สองตัวลูก
คิดว่าควายชนะค่ะ
<laughs> What why when who where
ควายมันเอาเขาแบบเกี่ยว
<laughs>
อันนี้เป็นจินตนาการของหนูแล้วก็ ถ้าจะ
จะทำยังไงให้สุนัขกลับมาชนะได้
เอาสุนัขมัดหลังควายแล้วก็ให้ควายวิ่งไป
<laughs> อันนี้คือสติปัญญาของลูกเทพนะครับ
ลาลาลา ท่าต่อไปท่ารีดผ้า จับเตารีดบิดเอวไปด้วยบิดบิดบิดเอวต้องบิดบิดบิดซ้ายบิดบิดบิดขวาบิดบิดบิด บิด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  บิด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 ลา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  ต่อไปท่าปั่นเสือหมอบก้มตัวลงเตรียมปั่นยกขาสูงสูงปั่นปั่นปั่นสองขาปั่นปั่นปั่นซ้ายปั่นปั่นปั่นขวาปั่นปั่น ปั่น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  ลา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